สวัสดีครับแม่หลุยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีสิ
โอ้ยแม่หลุยฟันเขาหักเขาแน่ๆแม่หลุย
อืมปลาก็บ่ออกบ่ได้ซื้อจักบาท
เอาขึ้นมาซื้อ
บ่มีเงิน
โอ้เนาะน้ำบ่มีก็บ่มีดีเลยเนาะ
อืมก็ยังว่าให้แต่ตัวซื้อกับ FC โลด
ได้ยินแม่หลุยเว้าอยู่เพิ่นว่าโอ้บ่เอื้อยบ่ซื้อดอกมันสิบ่ถือ FC สิบ่ได้ว่าซั่นได้ยินเอื้อยว่าซั่นล่ะก็เลยเอ้า
อืม
ก็บ่ซื้ออีหลีเด้อ
บ่ซื้อจักบาทบ่มีเงินยังว่าอยู่
แหม่ เนาะมี FC เพิ่นมักนำอยู่
อืม
ว่าอันปลาครึ่งตัวว่าซั่นหมารวยก็ว่าเฮ้ยปลาครึ่งหนึงมันก็หาแล้ว
สัวคักสัวแน่เนาะหัวอันได้ได้กินหน่อยกินหลาย
ฟังใดวะเจ้
อืมโอ้ยหัวให้แต่หม่องหัวลงไปแหมเดี๋ยวไปทางล่างมีแต่ก้างแหมยายตุ้ย
เด้
สิเอาหรือบ่เอาพะนะผู้มาส่ง
ได้เครื่อง
ทันได้ฮอดเรือนดอก
จะหาดีเนาะ
เอิ้น
ได้เครื่องโตเด้
เลยว่าเอาอยู่ดอกเลยว่าจั่งซี้เครื่องโตก็เอาโลดว่าซั่นว่า
ฝันมือสุดท้ายจำได้เนาะ
อืมมื้อเช้าตีห้าก็ยังว่าอยู่เนาะ
ที่หานบ่เลย
อืมสิแกล้ง
ฝัน
ฟันฟันแจ้งแล้ว
แล้วแหม ลูกหนึ่งเข้าหนึ่งอะ
จะฝันว่าได้ก่อนบอกไหมนะ
ฝันที่แรกติ
อืม
ฝันที่แรกเด็กน้อยเอาบักแตงมาให้แม่นบ่หน่วยหนึ่งเลยนอนเสียบไปอีกแม่เตี้ยเพิ่นห่อปลากินเล่นนำทางมาก็เลยว่ามาฮอดทันได้ฮอดเรือนดอกเพิ่นย่างนำทางมาปลาสิเอาบ่ว่าซั่นว่าก็เลยคิดพ้อลูกก็สิเอาไปลูกให้เต้ากินซะ
เออเออ เออ
สิเอาหรือบ่เอาพวกมาส่งเทิงให้โอ้ยให้ก็ให้เครื่องเดียวเนาะบ่ให้พอโตเนาะเลยวาจั่งซี้
แต่ว่ามื้อนี้จะเอาเด้
หึ
ทุกเที่ยจะบ่เอาเด้เนาะจังซี่เนาะ
เออบัดนี้เลยเอาเอาเครื่องโตก็เอาเท่าล่ะสนุก
บ่เลยห้อย
ผู้เอามาให้ก็ให้ให้ได้เสียวหรือบ่เอาเดี๋ยวไปไปก็บ่อยากได้เด้ทางหลังมีแต่ก้างไม่เฮ็ด
เออ เด้
เอาเอาตะกร้างมาให้
ปลา
อืม
บ่เพิ่นห่อเพิ่นเอามาตัวหนึ่งอยู่แต่ว่าทางหลังเพิ่นกินมานำทางแล้วทางหม้องหางมันนี่ มันเลยเหลืออยู่หัวเพิ่นเลยว่าสิเอาหรือบ่เอาเอาเพิ่นเลยเอาใบตองห่อให้ห่อทางหัวให้บัดเหลียวเบิ่งเอาทางล่างคือบ่ให้หมดตัวคือมีแต่ก้างกินจั่งใดจั่งกินจั่งซั้นซั้นนี่เทิงให้เฮามาเอาบ่นี่เอาเลยว่าจั่งซี้ก็เอานำอยู่แต่ว่าบ่ได้เงินบัดนี้ <laughs> บ่ได้ซื้อ
แดงคันบ่เฮ็ดใส่
มื้อเช้าย่างกลับไปกลับมาอยู่
แม่เนี่ยไม่รู้ฟังอยู่นะว่าโอ้บ่ได้ซื้อดอก FC ซื้อดอกเพิ่นสิบ่ FC บ่ถือนำซั่น
อั่น ผู้นี้เลยว่ารวย อั่นหมอรวยซื้อบ่ซื้ออยู่โอ๊ยบ่ต้อง อั่นบ่ซื้อดอกย้าน FC บ่ถูกกับหมอรวยเลยว่า
เนาะ
ซื้อโลดให้หมอรวยซื้อโลดเลยว่า
อ้าว FC บ่ได้ชมหมานเด้อนะครับก็อย่าลืมแม่หลุยเด้อนะครับให้กำลังคิดกำลังใจเรา
แปดห้าห้าแปด
จั่งใด
คนฝันแม่นเด้อ
ให้ อั่นยายแก้วเลยว่าเอ้ยคันได้ปลาเครื่องตู้ปานนั้นมันสิเลขเจ้าต้องเครื่องค่าเดะพะนะเลาเว้างั้นเลาก็ได้
เออคนก็คิดในตารางคน
เลาก็ได้ยี่สิบบาทก็ได้สิบบาท
เด้อ
คันได้เครื่องเดียวมันต้องเครื่องค่าเดะยายพะนะเอ้า
อันเป็นอาหารอันนี้บ่ได้อ่านนะเจ้า
พ่อน
อันตัวยายแก้วไปซื้อได้ยี่สิบบาทได้สิบบาท
เบิ่งดูว่าความถึงหลายๆเครื่องข้าว
ของยายรถเครื่องค่าบ่
ของยายรถติ
อย่าว่าเถอะเว้ยข้อยบ่ได้ไปถ่ายไว้เยอะตัวเขาไปดอก
เบิ่งน่ะ
ซื้อนำยายรถได้เครื่องบ่
ก็บ่รู้ว่าข้อยถ่ายไว้อยู่
แต่ว่าบ้านน้อยมันได้เครื่องเดะเพิ่นว่าเลขตัวนี้บ่มีหม้องซื้อ
เอออ๋อๆอาจอาจจะบ่ได้ดอก อาจจะบ่ได้ดอกเพราะว่าเขาเพิ่นบ่อ่านได้มื้อเช้า
อืม
เอานะครับ
บ่แน่เด้เจ้าหนึ่งเต็มเจ้าหนึ่งบ่เต็มก็มี
ครับ
ค่ะมันอาจจะบ่คือกันเนาะ
เพราะว่าสามเจ้ายายแก้วไปถามมีแต่ครึ่งเดียว
เอา เอาเด้อพี่น้องผู้ใดชมมานำแม่หลุยเนาะ
อืม
ค่ะ
อยากให้กำลังใจแม่หลุยนะครับก็ติดต่อมาเลยมาได้เด้อนะครับ
ให้ก็ย้ำคักอยู่เด้ให้ก็ให้ครึ่งเดียวแม่ยายตุ้ย
ค่ะ
ให้พ่อโตก็บ่ให้บัดนี้ผู้นี้เลยตอบขึ้นหมอรวยว่าคันปลาก็หัวมาอั่นปลาก็แปดตัวว่าซั่น
เครื่องหาเอาเนี่ย
เออ เครื่องก็หาพะนะ
ตีเป็นเนาะ
บัดไปตีกับหมู่เพิ่นหัวก็หาไปอีกเด้อบัด
เออ
เขาเจ้าก็มักนำอยู่เขาเจ้าก็ซื้อ8558ตัวเดียวนั่นล่ะ
อืมครับสำหรับได้เถอะ
อืมแต่ว่ามันหั้งได้เครื่องเดียวเพิ่นว่า
ครับเอา FC ผู้ใดชมมันก็อย่าลืมแม่หลุยเด้อนะครับมาเลยกับขอเป็นสะพานบุญให้
อืม อืม
เพิ่นเป็นคนฟันแม่น
เพิ่นว่าฟ้าวลงคลิปฟ้าวมากินเด้อเลี้ยงแล้วเด้ว่าซั่นยายแก้วว่า
เต้
เอิ้นไปกินอยู่เดี๋ยวนี้อืม
เออเต้โอ้ยสาธุสาธุเนาะ
เออถือยี่สิบบาทก็กินคือเก่าแล้วว่าซั่น
อ้าว FC ผู้ใดชมมันก็อย่าลืมแม่หลุยเด้อเบอร์โทรก็061
ค่ะ ค่ะ
673 7278เด้อนะครับ
ค่ะ เบอร์โทรแม่ตุ้ยก็065 090 3848เด้อค่ะ
เดี๋ยวสิลงไอ้เบอร์โทร ID LINE เด้อนะครับ ติดต่อมานะผู้ใดอยากให้กำลังใจแม่หลุยแล้วคนฟันแม่น
ค่ะ
ส่วนใหญ่เพิ่นจะมักแม่นสุดท้ายจังซี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
หมอรวยเลยพยายามมาถ่ายมื้อสุดท้ายเด้อมื้อนี้เพื่อย่านพี่น้องบ่ได้นะครับก็ได้อีหลีเนาะก็ถือว่าเลขงาม
อืม ยังว่าจั่งใดจั่งเพิ่นจั่งปันปลาให้เครื่องเดียวเดี๋ยวนี้
อืมๆ
แทนที่สิให้หมดโตแต่
เครื่องเดียวพอโตก็บ่ให้ว่าซั่นจ่มให้เพิ่น
ครับผม
ให้ก็ให้เครื่องเดียวว่าซั่น FC ว่าอยู่ติว่ามักนำเครื่องเดียว
มีมีผู้บางอยู่เพิ่นว่าเลขข้างคา32พุ่น
ติ
ก็หมายว่าเลขข้างคาสิได้นะ
อืม
เขาจะเลยเป็นหมัน32พุ่น
โอ้
แต่ว่าที่จริงมัน8 5เนาะ
อืม
อืม
มื้อเช้ามื้อเช้าเราได้อันเดียวเด้เพราะว่าได้ปลาหัวเดียวเนาะมันได้เครื่องหนึ่ง
เออ แม่น เออผมก็ว่า8 5ครับแล้วปิ้งนี่8ว่ะ
แต่ว่า อืม
ปิ้ง8ปลาก็8 ก็ได้
ผู้นี้ตีถูกอยู่หมอรวยตีว่า อันปลาก็แปดแล้วว่าซั่น
เป็นผู้ตีเป็นเนาะ
เออ
ปลา8ครึ่งหนึงก็ 5 นั่นล่ะ
ก็ได้เถียงกันอยู่เด้มื้อเช้าแม่นบ่เดี๋ยวนี้แปดห้าหมู่คือว่าหกห้าเนาะคือหกห้าหกหยังบ่ติว่า
บ่บ่
ปลามันก็แปดอยู่แล้วแหม
เออ
อืม
แปดก็ได้
ตีแม่นอีหลีเด้นี่แล้วแต่โตสิตีเอาแล้วหมอรวยเลย
แปด
ปลามันก็แปดอยู่แล้วล่ะ
ว่าจั่งซี้มื้อเช้า
แปดก็ได้ห้าก็ได้เนาะ
เออ เพิ่นก็ให้มาเครื่องเดียวแม่ว่าซั่นว่า
แต่ว่าเครื่องหนึ่งสิตีหยังก็แต่ว่าปลาไปแปด
บัดนี้จั่งซอยเด้เพิ่นให้สไลด์หัวเลยหางไปอีกเด้ผู้นี้บัด
อีหยังก็สั่ง
ก็เลยว่าเพิ่นห่อแต่ทางหัวให
หัวหาหัวหกไม่ยะตุ้ย
เออเอ้อจำไว้เนาะ
ค่ะหัว
ทางหาง
ปลา
หาหก
มันมีแต่กลาง
หัวเดียวกับหัวหาหัวหก
ค่ะ
ครับ
เพิ่นห่อแต่ทางหัวให้เด้เลี้ยวไปทางหลังมีแต่กลางเพิ่นห่อแต่หัวมันนี่ให้
ปลามันก็แปดอยู่แล้วก็เอาหกกับหาใส่ก็เป็นก็ได้ละเงิน ปลามันกับปลาปลาตัวเดียวเนาะ
เครื่องเดียว
หัวหาหัวหก
เออ
หัวมันก็หัวหาหัวหกเอาหากับหกใส่ก็ได้ตัวเงิน
แน่บ่ว่าอย่าเว้า
เอาภาษาเนาะตีซอย
เออ
เอานะครับห้องก็นี่แหละตามให้เด้อนะครับ
ตัดเสียงแล้วก็ได้ดอก
พี่น้อง FC อย่าลืมเด้อเนาะมาจากไหนเนาะโอเคเนาะ
อืม
เอออย่าลืมแม่หลุยนี่เด้อเนาะเพิ่นเฮาเพิ่นมีน้ำใจเฮาเฮาน้ำใจต่อเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดชมมันก็อย่าลืมแม่หลุยเด้อนะครับ
ก็เลยว่าเว้ากันกับหมอรวยเช้าโอ๊ยบ่ซื้อดอกห่า
เพราะว่าเพิ่นได้
มันบ่เข้าห่า FC บ่ได้เงินเลยว่า
สิอยากสิกินเนาะ
ค่ะ
เงินบ่มีจนบ่กล้าซื้อเลขเพิ่นว่าเนาะ
จั่งซี้ บ่มีจักบาทอีหลีแหล้ว
ค่ะ
ครับเพิ่น
ยัง
ย่างฮนอยู่สิไปเซ็นเพิ่น
ก็มีแต่ มีแต่ความฝันแม่นๆในเฮานี่ล่ะอืม
ค่ะ
อืม
พี่น้อง FC ทางช่องก็บ่มีผู้แรงน้ำใจดอกอ้าวผู้ใดถือนำนะครับก็อย่าลืมเนาะเอาเลยขอเป็นสะพานบุญให้นะครับ
ค่ะ
ก็ทุกบาทถูกตังค์ถึงมือแน่นอนเด้อนะครับเดี๋ยวลงเลขบัญชีให้นะครับโอ้แม่นเดี๋ยวลงแต่คอมเมนต์ก็ได้นะเลขบัญชีแต่คอมเมนต์เนาะ
ค่ะ ค่ะลงใต้คอมเมนต์ค่ะ
ส่วนไอ้ เบอร์โทรก็ไปดีไลน์เดี๋ยวลงในคลิปเนาะ
หมอรวยก็สอคักสอแหน่หัวเดียวอีหลีติว่าเฮาบ่ย้ำเอาบักแตงนี่เอาแต่ป
ค่ะ
เออเจ้เออนะครับ
ลาเนาะมื้อเช้า ปลากับปลาครึ่งเดียว
อืมขอบคุณหลาย ๆเด้อพี่น้อง FC เนาะ
ค่ะ
ผู้ได้ชมมานไก่อย่าลืมไม่เลยท่านละนะครับ คนคนมันแม่นนะเขามาจอบไปเรื่อยได้แท้
ค่ะ
อืม
ในก็ได้มื้อเลขสิออกเนาะ
เนาะ
เออจ้อเนาะ
มันก็จอบแล้วจอบอีกอยู่เด้
จ้อคักจ้อแน่
ไอ้แม่นมาว่างก็บ่ได้
บ่มันได้เมื่อคืนนี่
ได้มันขึ้นเนาะ
แกล้งมาก็ได้เลยเนาะมันออกสิแกล้งนี่ละ
อืม ก็คือในใจเด้อแม่ลุยต้องตามมือสุดท้ายเลย
15บ่ได้เด้
อืม
FC ที่ฝันแม่นว่ามื้อสุดท้ายก็หลายคนอยู่เดะเนาะ
คันสิมา
เขาต้องจอบเอาเขาต้องสังเกตเอาผู้ใด
คันสิมา
ค่ะ
มันฟัน
เอายามมื้อเช้า15บ่ได้มันออกมันฝันได้ยามมื้อแลงมันบ่
สิบเออ มันต้องสิบห้า
15 ยามแลงยามเช้า16ก็ได้นั่นแหม
ครับเอาเนาะ
นั่นล่ะมันได้
ตามตอนนะไม่ลุยเนาะมีตัวเลขมากไปมีเลขอยากซื้ออีกไปหรือถ้าฟันจะมือกัน
ค่ะ
โอ้ย
ฟันก่อนเนาะ
เออ
อ่าเนาะ
เอาถ้าเอาตัวฝันก่อนลง
เนาะนะครับ
อืม เพราะว่า
เล่าเราเขาดีเด้
เลขลาว
เราให้สองเทียเขาเล่าสองเทียเด้สังเกตเด้อ
ลาวออกมื้ออื่นเด้ยายหลุย
เพิ่นให้ศูนย์เก้าออกศูนย์หก
อืม
อ่ามันก็เข้า
เพิ่นให้อันต้องกดสิบยังก่อนสิบหก
เอาไปยังวะ
หนึ่งหนึ่งหกศูนย์มันออก
หนึ่ง มันออกศูนย์หนึ่งศูนย์นี่ดี
อืม
นะครับ เดี๋ยวพาตามเนาะสำหรับแม่หลุยเนาะ
ค่ะ
นอนลง
เดี๋ยวว่าเราฟันเป็นทั้งไทยทั้งลาวนะครับเดี๋ยวสิมาลอยอ้อยเอาเรื่อยๆเพื่ออะไรเล่าช่วงช่วงได้ไปเล่าเขามาลอยเรา
นอน
อืม
พอแม่หลุยเราก็ฟันขอเล่าดีสังเกตอะไรหมดละ
ค่ะ
เอาสำหรับขอบคุณแม่หลุยหลายเด้อนะครับพี่น้อง FC ผู้ใดชมมันก็อย่าลืมเด้อนะครับมาเลยขอเป็นสะพานบุญให้อ่านะครับขอบคุณแม่หลุยหลายให้โชคให้มันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมแม่หลุยบ่ได้ใส่ก็โอ้ยยิ้มบ่ออกมื้อนี้
<laughs> นั่นไง
ยิ้มแห้งยังไงมื้อนี้
เมียยังวะ
ยิ้มแห้งยิ้มแห้งบ่เป็นหยังดอกเอาสู่เดี๋ยว
อืม
FC เพิ่นก็
ค่ะ
มีน้ำใจดอกนะครับเอาโชคมันครับสวัสดีครับ
มื้อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝันว่าเขาเอาปลามา.